อันว่าความฮักนี้บ่มีแนวมาดีทอ คันเฮาคิดฮอไว้ไปหน้าได้เพิ่งกัน อันว่าความซังนี้บ่มีแนวมาหายทอ คันเฮาคิดฮอไว้ไปหน้าสิเพิ่งไผ คนในโลกากวงมีอโขหลายหลาก หากสั่งกันคู่สุนาไผสิเว้าให้มวนใจ แม้นสิอดสากันเว้ากันหันหลังใส่ ยินคำใดใจห่มฮ้อนปานไฟเอาอูดโกน บ่ว่านายหรือแหล่งหญิงซ้ายหน่อยใหญ่ ขั้นมีใจตอมตุ่มอาลีเอื้อต่อกัน เฮาสิสุขีมั่นเฮาหักกันเฮาหากมวน สมควรเฮาพี่น้องมาโฮมเฮาฮักกันสั่นแล้ว